สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้กำลังสิเดินทางค่ะ คุณผู้ชมไปหาหมออีกแล้วค่ะ ไปขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชม ค่ะจินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาของเอ่อเซียนสกลคนหนองหานค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่งจะออกจากบ้านเนาะค่ะซ้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยนู่นนี่นั่นอยู่ค่ะ ทั้งหมูหมากาไก่ <laughs> ชีวิตเนาะค่ะ คุณผู้ชมการเดินทางหาหมอเนี่ย รักษาสุขภาพดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชม รักษาก็คือดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีที่สุดค่ะ ก็ต้องได้พึ่งหมอพึ่งโรงพยาบาลเนาะค่ะ ดีที่สุดค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไปก็เสียเวลาแบบนี้ล่ะค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะ คุณผู้ชม บรรยากาศตอนเช้าๆมีหมอกค่ะ คุณผู้ชมมีหมอกนะแล้วก็ เหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าฝนจะมาอีกบ่ค่ะ แต่ว่าได้ยินว่าจะมาวันที่สิบเท่าไหร่คะสิบสองสิบสามสิบสี่บ่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ จะมาบ่ก็ อีกละลอกหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมจะมาเบาหรือมาหนักก็ บ่รู้คือกันเนาะค่ะ โอ้ยตาเอ๋ยขับรถ ถ้าตามตาคนนี้นะสามวันก็ไม่ได้ไป โอ้ยพี่น้องเอ๋ย แกก็จะเป็นอย่างนี้ของแกขับรถสไตล์นี้ แกไม่น่าเลย เบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะ คุณผู้ชม ก่อนที่จะดูของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมมันเข้าตัววิ่งนะคะ เข้าตัววิ่ง จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ สิบเซียนเข้าอยู่เซียนเดียวคือแอดจินตนาค่ะ คุณผู้ชม <laughs> โอ้ยฟุกจังใดกับบลูค่ะ คุณผู้ชมไปจับใส่โหลดเนาะค่ะ มันมีอยู่ในเหนียวตัวหน่อยบางที่ อันคำนวณมาเลยมันชนกันเนาะค่ะเพิ่นว่าขันชนกันมาหลายก็คือเอาตัวนั่นจังซี่ไหมคะคุณผู้ชม จินตนาว่ามัน มันอยู่ติดกันมันมันอยู่แบบไขว้กันนะไหมคะคุณผู้ชม มันอยู่ไขว้กันก็เลยคิดว่า เอาตัวไขว้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยแมนอีหลีค่ะ คุณผู้ชม เขาอยู่ผู้เดียว แนวทางลาวพัฒนาก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกับรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมบางมืออั้นพร้อมค่ะโอ้ยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็ดังเหมือนกันคือเอาเลขไทย เอาเลขไทยมาอ่าสมมติว่าเลขไทยออกเนาะค่ะนิยมกันเลยค่ะจินตนาเห็นนะคะว่า อ่าเท่าที่สังเกตนะคะว่าเอาเลขเลขไทยออกนะคะรัฐบาลไทยออกปุ๊บลาวตามหลังสิไหมคะคุณผู้ชม ก็จะพากันนิยมเอาเลขไทยมาซื้อลาวสินะคะมันก็เลยอันค่ะคุณผู้ชม จินตนาว่า เลขคำนวณ คำนวณได้อยู่เนาะค่ะ บางที่มันก็บ่ออกค่ะคุณผู้ชมแม่นตามไปก็ได้ ก็เลยบ่ออกอีหลีเนาะค่ะเนาะ กำลังแดดแจ่มมากค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้แดดมากเลย เป็นจังไดเนาะค่ะคุณผู้ชมหมานกันบ่ค่ะ ลืมถามแล้วค่ะว่าหมานบ่วันพุธที่ผ่านมาค่ะถ้ายังบ่หมานเบิ่งมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมวันจันทร์เป็นมื้อปราบเซียน วันพุธเป็นวันที่แบบว่าห้าสิบห้าสิบละค่ะคุณผู้ชม วันจันทร์ได้ยั่งไว้แล้วก็คือ อ่าต่อนะคะแต่วันวันศุกร์นี้ค่ะคุณผู้ชมยังไงก็มาแน่นอนนะคะแต่ละเซียนน่ะแตกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมพอแตกแล้วทีนี้ก็ต้องทำให้เรารอลุ้นค่ะ เฮ็ดให้เรารอลุ้นวันวันจันทร์อีกไหมคะคุณผู้ชม รอลุ้นวันจันทร์อีกค่ะ เอาตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดละค่ะ อยากให้เข้าทุกวันนะคะแต่มันก็บ่เข้าค่ะเฮ็ดจังได้เนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ละเมื่อยค่ะ เบิดมือละร้อยสองร้อยนี่อาทิตย์นึงก็หลายร้อยอยู่เด้ค่ะคุณผู้ชม เป็นค่ากับข้าวกับน้ำเฮา พิจารณาดีๆค่ะคุณผู้ชมบัดยามเอาขึ้นก็ว่าเจ้าของถือสันดอกว่า บัดยามเบิดว่าสันค่ะคุณผู้ชมสองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท สิซื้อปลาทูกับพริกซ้ายพริกขวาค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นคือกันบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บัดยามซื้อไอ้ลาวพัฒนามากอะเตรียมนะคะไก่พอดีวัน วัน ที่สิบหกนะคะคุณผู้ชมก็ตรงกับวันพุธบ่ค่ะ วันอังคารหรือวันพุธ ก็จะต่อกันอีกคือเก่าค่ะคุณผู้ชมเอ้ยเป็นตรงกันกับวันพุธละมั้งค่ะวันพุธ รัฐบาลไทยตรงกันกับลาวอีกแล้วค่ะ จะเฮ็ดจังใดค่ะคุณผู้ชมบัดนี้จินตนาหัวหมุนแน่นอน ก็งดลูกค้าเนาะค่ะเมื่อวานลูกค้าเบิดมือค่ะคุณผู้ชมเลยบ่ได้ลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ก็เลยเอามาลงตอนนี้ค่ะ ตอนที่เดินทางนี่อย่าว่ากันเด้อค่ะคุณผู้ชมย่ามขับรถแล้วเว้าเนาะค่ะตั้งกล้องไว้มือนึงขับรถอืม เอาค่ะคุณผู้ชม จังว่ากันค่ะ ค่ะเซียนสกลคนหนองหานนะคะ ให้แนวทางลาวพัฒนามาค่ะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าวินตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชมเข้าเอ้ยไม่เข้าวินแต่เข้าตัววิ่งลูดตัวเดียวค่ะ เพราะว่าผลออกสามห้านะคะสี่สามห้าค่ะ คุณผู้ชมสามมีจักตัว ขันมีสามนี่แจ๋วเลยค่ะ คุณผู้ชม เขาเป๊ะเลยคุณไปจับใส่กับสี่นะคะสี่กับสี่กับบ่อยากอยู่กับหาค่ะ คุณผู้ชมไปอยู่กับแปดนะคะเนาะที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเข้าตัวเด่นตัววิ่งนะคะ วิ่งเข้าตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ค่ะของวันที่สิบเอ็ดนะคะ คุณผู้ชมเป็นวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมวันสุดท้ายสัปดาห์ก็คือวิ่งเก้ากับสี่ค่ะ วิ่งเก้ากับสี่ตัววินมีหกแปด สามห้าค่ะ คุณผู้ชมเอาเก้ากับสี่มาวินกันกับหก แปดสามห้าค่ะ อย่างเช่นเก้าแปดเก้าหกเก้าสามเก้าห้าค่ะ คุณผู้ชมมีหมดอยู่ในนี้ค่ะเนี่ยมีเก้าห้าจับใส่อันที่มันจะเป็นไปกันกันได้เนาะค่ะ อันที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเพิ่นจับใส่เก้าสี่เก้าห้าเก้าสามค่ะ คุณผู้ชมส่วนแปดกับหกบ่มีตัวใส่นะคะแปดกับหกบ่มีตัวใส่เพิ่นบ่จับให้คุณผู้ชมจับเอาเองค่ะเอาค่ะแนวทางที่มีตัวเด่นตัวรองด้วยค่ะ รองก็มาได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมอย่าดูแต่ตัวเด่นอย่างเดียวค่ะ ส่วนมากของเพิ่นมาตัวรองหลายกว่าตัวเด่นค่ะเก้าห้าเก้าสี่เก้าสาม สี่แปดสี่ห้าสี่สามนะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลค่ะ คุณผู้ชมถ้าเบิ้ลมาก็จะเป็นเก้าเก้าสี่สี่นะคะเอาค่ะแนวทางค่ะเป็นประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะงวดที่ผ่านมาก็คือรุดนะคะงวดนี้สิรุดหรือสิปังกะพิจารณาไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดแบบนี้แหละค่ะขอให้หมานขอให้ปังทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆและขอให้รวยขอให้โชคดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ